สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Station โสเหล่นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวรถ สาย เก้าหนึ่งเจ็ด นะครับผมกรุงเทพเอกมัยแหลมงอบนะครับของบริษัทขนส่งจำกัดนะครับวันนี้ก็ได้มาจัดเสริมนะครับเที่ยวเวลาที่สถานีขนส่งผู้โดยสารนะครับเทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับผม อ่านะครับก็เป็นรถปรับอากาศชั้นหนึ่งนะครับผมจำนวนสามสิบหกที่นั่ง นะครับผมใครที่จะ ใช้บริการนะครับกับรถ ด่วนบขสเก้าเก้านะครับผมก็สามารถสอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผม รถบริษัทขนส่งจำกัดนะครับผมก็สอบถามข้อมูลได้ที่ call center หนึ่งสี่เก้าศูนย์ นะครับผมหรือแอปพลิเคชัน ไลน์ หรือ Facebook ได้นะครับผมอ่าซึ่งรถคันนี้นะครับเป็นรถ อ่า สายกรุงเทพนะครับแหลมงอบนะครับก็จะไปออกที่ ถ้าโดยปกติแล้วนะครับรถคันนี้นะครับก็จะไปออกที่เอกมัยนะครับผมอ่านะครับผมแต่วันนี้พิเศษหน่อยนะครับผมก็ได้มา จัดเสริมนะครับที่ บขส.สุรินทร์นะครับผมอ่านะครับผมก็ ชมรถก่อนนะครับเป็นรถปรับอากาศชั้นหนึ่งนะครับผมปรับอากาศชั้นหนึ่ง นะครับผมวันนี้ก็ มีสายฝนโปรยปลายนะครับผม เดี๋ยวแอดจะพาขึ้นไปชมบรรยากาศภายในรถนะครับว่าบรรยากาศภายในรถโดยสารของ เส้นทางนี้นะครับผมจะเป็นยังไงนะครับผมอ่าก็เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมนะครับผม นะครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในรถโดยสารนะครับของ รถสายกรุงเทพนะครับผมแหลมงอบนะครับผม นะครับผมก็ได้มาจัดเสริมที่บขส.สุรินทร์นะครับผมก็จากการสอบถามแล้วนะครับผมก็ใครถ้าถ้าจาก สถานีเอกมัยไปแหลมงอบนะครับก็จะมีเที่ยว เจ็ดโมงสี่สิบห้า นะครับผม โดยประมาณนะครับราคาค่าโดยสารสองร้อยเก้าสิบสองนะครับผมใครที่จะ ใช้บริการนะครับผมของรถด่วนบขส.นะครับผมที่จะไปขึ้นที่เอกมัยนะครับผมก็ สามารถสอบถามได้นะครับผมหนึ่งสี่เก้าศูนย์นะครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในรถโดยสารนะครับผมใครที่จะเดินทางนะครับผมก็สอบถามข้อมูลได้นะครับผม ในส่วนตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในรถนะครับผม ก็วิ่งทุกวันนะครับ นี่นะครับผม ก็ นี่ครับบรรยากาศนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็มาอัปเดตรีวิวนะครับผมรถกรุงเทพเอกมัยแหลมงอบนะครับผมก็ตามที่แอดได้บอกไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับผมใครที่เข้ามานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับช่อง Station โสเหล่ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับผม